สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่กับผม NilNeko ในเกม Warframe ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะ ส่วนใครที่กดไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า
โอเค ต่อไปจะเป็นอ่า BaroKi'teer นะฮะ ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นะฮะ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะ ไหนดูซิของใหม่
Only the finest for you,
อะไรอ่ะ mod Archgun Ammo Maximum นะฮะ อ่ะ เป็นไปได้เก็บนะฮะ ใบนี้เก็บอยู่แล้ว
You're one of my favorite customers, Tenno.
ใบใหม่ค่อน ข้างโอเคแล้วมั้ง Ammo Maximum อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ mod ก่อนนะฮะ อ่ะ อันนี้ใบใหม่อยู่แล้ว อ่า Prime Ammo เนาะ ก็จะเป็น Ammo Maximum ของ อ่า Archgun อ่ะ อันต่อมาเป็น Heat Status Chance ถ้าใครไม่มีซื้อก็ได้ แต่ว่ามันฟาร์มไม่ยากนะ เออ มันก็ drop ทั่วไปนะฮะ เป็นของปืนพก ก็จะเป็นบวก Heat บวก Status Chance นะ อันนี้แหละ Reload Speed ของปืนพก เป็นไปได้ หยิบเหมือนกัน Mod Prime อืม ใบนี้ไม่ต้อง ใบนี้ไม่ต้อง อันนี้ตกตามพื้นก็ได้ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ เป็น Slash ของ Pistol นะ อ่า Shell Shock Shell Shock อันนี้จำเป็น มันแลกน่าจะส่วนใหญ่ mod ไฟฟ้าน่าจะมาจาก baro แทบทั้งหมดเลยนะ ถ้าผมไม่ ไม่เขาเรียกนะ ไม่ชัวร์ เออ ไม่ชัวร์ แต่ว่าเป็นไปได้แลกไปก่อน อันนี้แหละ damage ของ shotgun อันนี้แลกครับ จำเป็น Electric Shotgun อันนี้ก็จำเป็น อ่า Impact ช่างมัน ไม่ใช้ เออ อันนี้ไม่ต้องแลกก็ได้ แต่แลกสะสมก็ได้ แล้วแต่เรา เนาะ Ability Strength ของ Archwing อันนี้จำเป็นเหมือนกัน อันต่อมาเป็น อ่า Prime Fulmination เพิ่มระยะระเบิดของปืนพก เอาไปใช้กับใครวะ ไอ Epitaph เออ Epitaph ได้ อ่ะ สรุป mod Prime หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใบ หก ใบ เป็นไปได้แลกให้หมดนะฮะ mod Prime เป็นไปได้แลกให้หมด อ่า แล้วก็ Shell Shock อีกใบหนึ่งนะฮะ ไอสองใบนี้ Slash กับ Impact ไม่ต้องก็ได้นะครับ ส่วนไฟติดไปด้วยก็ได้ครับ ถ้าหาไม่ได้เนาะ ก็ติดไปด้วยก็ได้ อ่ะ ต่อไป โอ้โห อ่ะ ตรุษจีนปีม้า เป็น emblem อ่ะ ติดแขน หนึ่ง เครดิต กดเล่นไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะราคาเดียวกันปะ ไม่เหรอ ไม่แฮะ สี่หมื่น โอ้ นี่แอบแพงสำหรับคนไม่มีตังค์ อ่ะ อันแรกเป็น emblem ของม้านะฮะ ก็คือปีนี้เนาะ เป็นปีม้านะฮะ อันนี้ emblem ของงู อ่ะ ใครชอบก็กดไปก่อนก็ได้นะ ก็ตามราคานะฮะ ดูแขก ห้าสิบห้า แล้วก็ สี่หมื่นห้า อ่า สี่หมื่นห้า เครดิตเนาะ อันต่อมาเป็นปีมังกร emblem ปีมังกร น่าจะเอาของปีก่อนๆมาขาย น่าจะทั้งหมดเลยเนาะ อันต่อมาเป็น อ่า ปีกระต่ายนะฮะ ปีกระต่าย เป็น skin ใครวะ ซาลีน เออ ซาลีน ของมังกรเป็นโคม่า ของงูเป็นมิลาจ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย ปีวัวเหรอ อ้าว ไหน emblem ฉันล่ะ อ๋อ เป็นสัญลักษณ์ตรงอก เป็น sigil ไม่ใช่ emblem อันนี้เป็น sigil ปีวัวนี่ของใครอ่ะ เสือนี่ของเกนเดลใช่ไหม อืม เสือเป็นของเกนเดล เป็น emblem เหมือนกัน ทำไมเกนเดียวเป็นเสือนะ อันนี้ก็เสือแต่เป็นซิจิว ก็เป็นติดอกเหมือนกันนะฮะ เอาไปติดข้างหลังแล้วเบียวว่าเป็นเสือเพ่นก็ได้ไหม อ่าเกราะคีเทียของแมวเป็นของคาเวตนะฮะ armor ของคาเวต ต่อมาเป็นอ่าที่ห้อยเมลี แบบนี้ เป็นลายสไตล์แบบ baro เนาะอันนี้อะไรอะต่างหู ต่างหู ต่างหู baro อ่ะอันต่อมาเป็นอ่าไซแอนดาน่าของ baro เหลี่ยมๆ อันต่อมาเป็น เขาเรียกนะ Redeemer ซีรีส์สนิม skin นะอันนี้เป็น skin อย่างเดียวนะฮะ ใส่ Prime ได้ใส่ปกติได้นะ อ่ะต่อมาเป็นอาวุธ weapon อ่ะอันนี้ผมใช้บ่อย ใครชอบไม่ชอบไม่รู้แหละแต่ผมใช้บ่อยมากไอ้ปืนอากันพิสมาอันนี้นะใครสนใจก็หยิบไปกันหยิบไปก็ได้นะฮะแต่แบบเอาไป เอ็ม อาร์ เฉยๆก็ได้เออเอาเก็บ Mastery Rank ก็ได้นะครับ อันต่อมาโอ้โหอาริก้าเรดอันนี้เก็บ เอ็ม อาร์ เลยครับอืม มีเกรฟอีกเยอะให้เล่นนะฮะอาริก้าเรดมันไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ถ้าใครชอบก็หยิบไปเล่นก็ได้เออแต่ก็เก็บ เอ็ม อาร์ นะเก็บ เอ็ม อาร์ เหมือนกัน วัซิล็อกอันนี้ใส่ Shattering Impact แล้วเอาไปลดเกราะได้นะฮะยิง Impact ออกเยอะนะ ก็ใช้หลายงานเหมือนกันไอช่วงเขาเรียกนะช่วงลดเกราะไอทัมเปอร์ก็ใช้ช่วงลดเกราะเดลอนก็ใช้ อ่าเพกสตาร์มาก็ใช้เออก็ Shattering Impact กับอ่าวัซิล็อก ก็รับจบหลายงาน ต่อมาพิสมาโอหมา อันนี้เป็นทอนฟ้าติดไฟฟ้าเล่นอินฟูได้เออก็เป็นทอนฟ้าที่ดีอันหนึ่ง อ่าเก็บ Mastery Rank เหมือนกันนะฮะ อ่ะเป็นไปได้พวกนี้แลกให้หมดนะอันนี้ใช้งานได้จริง อันนี้ผมไม่ค่อยศรัทธาเท่าไหร่แต่ใครจะเล่นแล้วแต่อันนี้ใช้งานได้จริงอันนี้ก็ใช้งานได้จริงฮะแต่ว่าเป็นไปได้เก็บมาแลก เอ็ม อาร์ ให้หมดนะ อ่ะต่อมา เป็นกิฟรูปงู กิฟรูปงูน่าจะของปีก่อนๆปีที่แล้วปะของมิลาดเนาะ อ่ะกิฟรูปงูอีกอันหนึ่ง อันต่อมาเป็นกิฟรูปมังกร มังกรนี่ใครนะโฮมาปะ กิฟกระต่าย อันนี้อะไรนี่ แฮมสเตอร์เหรอ ก่อนอันนี้มีแฮมสเตอร์ด้วยเหรอแต่ผมไม่เคยแลกด้วยฮะเอาหยิบไปก่อนแล้วกันเนาะ
An excellent choice. Be sure to visit again when I have new finds.
อ่ะอันนี้ กิฟบาโลกีเทียนะ ฮะ กิฟก็คือใส่ตรงเนี้ยแบบเนี้ยเออ อันนี้อะไรอ่ะ Neo ศูนย์หนึ่ง Neo ศูนย์หนึ่ง มี Odonata Prime นะฮะมี Wo Prime Blueprint อ่า Arc Leg Prime Wo Prime System Odonata Prime Wing นะฮะก็ใครขาดชิ้นไหนก็ลองมาแลกไป เปิดดูก็ได้นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า Ducat นะฮะ อันนี้อะไร Noggle Statue ของ Octavia อ่ะตั้งยานตั้งยาน อันต่อมาเป็นเครื่องดูดฝุ่นอันนี้ถ้าไปวางบนยานมันจะอ่าเขาเรียกอะไรนะ เดินไปเดินมาเออ อันนี้มันเป็นฉากอวกาศเอาไว้ตกแต่งตรงไอห้องของหมวกโลตัสนะครับ เออ มันมีอีกหลายฉากนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น เป็นฉากอวกาศ อันต่อมาเป็น Proof Wom นะฮะ ไอ้นี่เป็นไอตัว Fast กับ Wom ใน Deimos นะ อะ อะไรนี่ อันต่อมาเป็นอ่าไม้ถูพื้นพรามแล้วกันเนาะ ก็น่าจะเป็นพวกพานลงพานลงไอ้กีเนียพามสมัยออริคินก็ใช้กันอ่ะมั้งใช่ไหม อ่ะต่อมาเป็นอะไรเนี่ย ของเอาไว้ตกแต่ง ตกแต่งยานเฉยๆนะ อ่ะต่อมาเป็นอ่า Login Music ช่วงที่ดาเกสเข้านะฮะ เป็นเพลงแหละเออเปิดในยานได้ อันต่อมาเป็น Proof ของ Inaros นะฮะ ตัวมันตันๆไงไม่รู้แต่น่ารักดี ไอ้พวก Proof นี่ผมเก็บแม่งทุกตัวเนี่ยชอบลายนี้ อ่ะ ต่อมาจะเป็น quest ของ Inaros ปกตินะฮะ ใครยังไม่มี Warframe Inaros สามารถมาแลกอันนี้ไปเล่นได้นะฮะ ก็จะได้อ่าชิ้นส่วนของ Inaros อยู่ในนี้หมดเลยนะ แล้วก็เช่นเคยมันจะมีอ่าถ้าเอา Inaros Prime มา มันจะมี quest กัน baro อีก quest นะฮะ ก็สามารถมาเล่นได้นะฮะ สรุปสรุป mod Prime แรกนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบ mod Prime หกใบนะฮะ แล้วก็ Shell Shock หนึ่งใบ ส่วนอ่า Heat Status Charge อันนี้แล้วแต่เลย สองใบนี้ไม่ต้องเนาะ แล้วก็อากันอันนี้โอเคปาริก้าอ่าเอมาอันนี้โอเคเล่นได้ อันนี้เล่นได้เออเป็นไปได้ก็เหมาให้ให้หมดก็ดีนะฮะ อ่ะต่อไปจะเป็นช่วงของ กล่องเร็วนะฮะกล่องเร็ว อันนี้ผมได้ไอ้ซิกนาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ รอบนี้เรามาหวังแค่ไม่ต้องได้ไอ้ common เอ้ย uncommon ใช่ไหม common ได้อ่า rare ได้แล้วก็ legendary ได้ แล้วแต่เลยอันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมง buff อ่ะผมโอเคหมด
If you like that,
อ่ะ กด
come back next time I'm in the relay.
ชักกิ้ง
I'll have something extra special for you.
เอ อ เอ็ก ซิลัส Warframe โอเค ไม่ได้ตามตามที่บอกเลย ไม่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง buff คือโอเคหมด
That was in there? Goodness me.
ประมาณนี้สำหรับ BaroKi'teer ในรอบนี้นะฮะ
ประมาณนี้นะฮะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Have a new day นะทุกคน บาย